ปูดำเลยโอ้ยยืดตัวโอ้ยเมื่อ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 ย
พี่ไม้
เมื่อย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 
คนที่โทรมาชื่อนิตยานะที่จะเราแพลนว่าจะส่องกล้องพรุ่งนี้
จับปูดำยับปูนะโอ้นี่ไปแค่ขี้มูกอีก จับปูดำ
พี่ไม้ เคสเนี้ยที่จะจองสองกล้องนะ งั้นก็เป็น ยี่สิบเก้าพฤษภาไปเลยเนาะ
มันจับปูดำกันอีกมาเร็วเร็วเร็ว เนี่ยหนูบอกแล้วนางจะนิ่งของนางเองนี่แหละ
นิ่งแล้วเมื่อกี้ดิ้น
เมื่อกี้ดิ้น เหมือนจะรู้ ว่ามีคนแอบมอง เร็วๆดูดูดูไม่แล้ว ไม่ตื่นแล้วไม่ไหว เกียงนิ่งอยู่เลยออกเมื่อกี้ขยับตัวหนูนอนอยู่ ก็เห็น ไม่รู้ว่าครบหรือเปล่าแต่เห็นเท่าที่เห็นก็เห็นเต็มๆอยู่นะ
ค่ะ
ขา ปลายเท้า อืมโชว์ทอดขาให้ หัวเข่า เซ็กซี่นะเราเนี่ยฮะ นี่เห็นจริงๆอ่ะลูกก็ปิดจนไม่รู้จะปิดขนาดไหน อ่ะอ่ะ เอาเอาเอาเมื่อยวะเมื่อย โอ้ยบิดขี้เกียจเอ้ยหลังแอนเลยเนี่ย
บิดขี้เกียจ
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย อ่ะอ่ะเต็มที่แล้วเอาเอาดิ้นให้เต็มที่ โอ้ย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 หลังแอนเลย ขี้เกียจหลังแอนเลย โชว์สิคะ พอเขาให้ได้ให้โชว์ก็นอนนิ่งเนาะเราเนี่ย เอาเร็ว ฮัลโหลเร็วมาฮัลโหลกันเร็ว ไม่มีมุมที่จะให้เห็นก้นเลยเห็นแต่ข้างๆเลยนะเนี่ย หัวเข่าขา มาเร็วอ้าขาทีเดียวเขาก็จะไปกันละ เขาจะยอมหนูกันแล้วเขาจะให้หนูนอนกันอย่างสงบแล้วลูก
น้ำค่ำก็เยอะใช่ไหมคะพี่ไม้
ใช่เยอะอยู่ เด็กลอยได้ดิ้นได้แข็งแรงได้โตได้หมุนตัวได้ ลูกเราขี้แอบอะ แอบเก่งมากเลย เขาปิดหมดเลยนะ เขาไม่ให้เห็นเลยนะ
นี่คือดิ้นดิ้นอยู่คืออะไรคะพี่ไม้
หัวใจ
หัวใจเขา
หัวใจเต้นนะ หัวใจนะหัวใจเต้น ทีนี้เราจะพยายามแอบดูก้นเขา เขาก็ไม่ให้เราดูก้นเลย ขัดสมาธิอยู่เอ้ย หัวเข่าสองข้าง มืออยู่ไหนลูกมือเร็วโชว์มือเร็วค่ะ ขาขาเห็นว่าขัดสมาธิอยู่เนี่ยสองข้างเลยปิดหมดเลยทีนี้
ไม่ให้ดูเลย
ใช่ไม่ให้ดูเลยอ่ะ ปิดหมดเลยทีนี้ ไม่ให้ดูเลยจริงๆนะ ขัดสมาธิ
นี่ข้างหลังหรือข้างหน้าคะพี่ไม้
ข้างหน้า
หันหน้ามาหาเราใช่ไหม
อืมหันหน้ามาหาเราหนีบขาพร้อม ดูไม่ได้เว้ย บิดไปบิดมาบิดซ้ายบิดขวา